เห็นหัวข้อคลิปของกระทาชายตนหนึ่งขึ้นหัวข้อคลิปว่ามหกรรมล้างสมองก็ให้สงสัยว่าใครล้างสมองล้างสมองใครล้างสมองคืออะไรแนวคิดของการล้างสมองนั้นใกล้เคียงกับการควบคุมจิตใจมากมันเป็นความคิดที่ไม่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มงวดที่เสนอว่าพินัยกรรมความคิดและข้อเท็จจริงทางจิตอื่นๆของบุคคลสามารถแก้ไขได้ด้วยเทคนิคการโน้มน้าวใจความคิดที่ไม่พึงประสงค์จะถูกนำเข้าสู่จิตใจของเหยื่อหากเรากำหนดแนวคิดด้วยวิธีนี้เราจะเห็นว่ามันมีความคล้ายคลึงกันอย่างชัดเจนกับอีกคำหนึ่งโดยทั่วไปของคำศัพท์ทางจิตวิทยาคำแนะนำซึ่งหมายถึงอิทธิพลที่บุคคลสามารถใช้กับเนื้อหาจิตของผู้อื่นเป็นเจ้าของในกรณีนี้เราพูดถึงการบันทึกอัตโนมัติอย่างไรก็ตามคำว่าคำแนะนำนั้นมีความทะเยอทะยานน้อยกว่าแม้ว่าความคิดของการล้างสมองไม่ได้ผิดทั้งหมดแนวคิดยอดนิยมนี้มีบางอย่างความหมายตามหลักวิทยาศาสตร์ที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนปฏิเสธมันในความโปรดปรานของคนที่เจียมเนื้อเจียมตัวมากขึ้นการใช้ประโยชน์จากคำศัพท์ในการดำเนินคดีทางกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อพิพาทเรื่องการดูแลของผู้เยาว์มีส่วนทำให้เรื่องนี้ตัวอย่างของการล้างสมองมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนเช่นการก่อการร้ายฆ่าตัวตายที่จะอธิบายโดยคนจำนวนมากผ่านแนวคิดของการล้างสมองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ถูกมองว่าเป็นเด็กเป็นคนหนุ่มสาวและผู้มีอิทธิพลสิ่งที่คล้ายกันมันใช้กับนิยายเพื่อศาสนาเพื่อดำเนินการในระหว่างสงครามหรืออุดมการณ์ทางการเมืองที่รุนแรงเกี่ยวกับกรณีหลังควรกล่าวว่าการล้างสมองส่วนใหญ่ใช้เพื่อพยายามอธิบายข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความรุนแรงเช่นการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นในบริบทของลัทธินาซีและเผด็จการประเภทอื่นๆการโฆษณาอ่อนเกินเป็นอีกความจริงที่เราสามารถเกี่ยวข้องกับความคิดของการล้างสมองการส่งเสริมประเภทนี้ซึ่งห้ามใช้ในประเทศเช่นสหราชอาณาจักรประกอบด้วยการรวมข้อความที่ไม่ถึงระดับสติแต่จะถูกรับรู้โดยอัตโนมัติจิตวิทยาโดยทั่วไปเข้าใจปรากฏการณ์ที่เกิดจากการล้างสมองผ่านแนวคิดการดำเนินงานที่มากขึ้นและขอบเขตที่จำกัดเช่นการชักชวนและข้อเสนอแนะภายในซึ่งการสะกดจิตที่ถูกห้อมล้อมในกรณีเหล่านี้การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมขึ้นอยู่กับการแนะนำอัตโนมัติของเรื่องจากสิ่งเร้าภายนอกไม่สามารถระบุอย่างแน่ชัดว่าการล้างสมองนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นอิสระเนื่องจากความกำกวมของสูตรไม่ว่าในกรณีใด หลายคนยืนยันว่าการใช้เทคนิคการโน้มน้าวใจที่มีประสิทธิภาพเห็นได้ชัดในบริบทเช่นสื่อและการโฆษณาเห็นไหมล่ะครับชัยพลไม่ได้เรื่องหนึ่งมันก็เอาอีกเรื่องหนึ่งแถไถไปเรื่อยๆเปื่อยหมดแล้วสมองพ่อนักร้องดังห่างไว้บ้างดีแล้วครับชัยพลเดี๋ยวพิษสุนัขบ้ามันแพร่เชื้อเอานะครับ